สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะเป็นการคำนวณเลขท้ายสองตัวล่างนะ โดยท่านอาจารย์จุกบางจากนะครับ เนื่องจากผลงานที่ผ่านมายังไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ เลยกำชับไปว่าต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ได้ตามเป้านะฮะผมก็ได้กำชับไปนะครับ ดังเช่นเคยทุกงวดนะฮะสำหรับแนวทางที่หนึ่งก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ มีการหาเลขปักหลัก สิบหลักหน่วยหลักละเจ็ดตัวก็คำนวณ มาให้สำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เด่น ปักหลักสิบล่างนะฮะ ศูนย์ สอง สาม สี่ หก แปด เก้า ดับไป หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับ ส่วนหลักหน่วยล่างนะฮะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า ดับไป ศูนย์ สาม หก ขั้นตอนทุกทุกขั้นตอนนะถูกหมดทุกอย่างนะดับ พลาดไปเรื่อง เรื่องดับปักหลักนะฮะก็พยายามแล้วเริ่มตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปนะหาสูตรที่ ดีที่สุดนะมาใช้กันในงวดนี้เลยนะครับ หลักสิบก็ดับไปหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะ หลักหน่วยดับไปสองสามหกนะครับดูได้ตามภาพนะจับประกบคู่กันแล้วได้ สี่สิบเก้าชุดนะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้านะครับขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็ ก็จะเป็นการเอาเลขดับมาคัดกรองออกไปให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ก็สำเร็จรูปมาเรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับดับสองตัวล่างดับหนึ่งห้าครับ ไม่มีนะครับ ดับแปดเก้าครับแปดแปด แปดเก้านะฮะ ดับไปสองแปดเจ็ดนะสองแปดครับ แปดสองนะ สองเจ็ดนะ เจ็ดสองไม่มีแปดเจ็ด นะครับต่อไปก็ สามสี่แปดสามสี่ไม่มานะ จับนะครับสามสี่สามแปดครับ สี่สามแปดสี่แปดครับ ต่อไปดับหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองก่อนนะหนึ่งสองครับ หนึ่งเจ็ดครับ ไม่มีครับสองเจ็ดดับไปแล้วนะ ต่อไปดับสี่ห้าเก้าสี่ห้าครับ ห้าสี่ไม่มีสี่เก้าครับ ห้าเก้าครับ ต่อไปสี่ห้าหก สี่ห้าตัดไปแล้วสี่หก ไม่มีนะครับ ห้าหกครับ ต่อไปเก้าศูนย์หนึ่งไม่ ไม่มาด้วยกันนะเก้าศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์ด้วย ศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ต่อไปศูนย์หนึ่งดับแล้วนะฮะดับไปแล้วต่อไปหกเจ็ดแปดหกเจ็ดครับ เจ็ดหกไม่มีหกแปดครับ เจ็ดแปดนะครับดับไปแล้วนะครับ ต่อไปหนึ่งสองห้าหนึ่งสองตัดไปแล้วสองห้าครับ ห้าสองไม่มีครับหนึ่งห้า ไม่มีครับต่อไปสี่ห้าศูนย์ สี่ห้าตัดไปแล้วนะสี่ศูนย์ครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับ ห้าศูนย์ครับ ศูนย์ห้าไม่มีต่อไปหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าไม่มีหนึ่งหก ห้าหกตัดไปแล้วนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ส่วนที่เหลือก็มีศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สองศูนย์ สองสี่ สองเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ด สามเก้า สี่หนึ่งสี่สอง สี่เจ็ด หกศูนย์ หกศูนย์หกสอง หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดห้า เก้าสอง เก้าเจ็ด ห้า สิบ สิบห้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดชุด นี่คือแนวทางที่หนึ่งนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้อง วางพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็คือ แนวทางที่สองนะ แนวทางที่สองก็มีอยู่สองสูตรก็ยังเข้าอยู่เป็นประจำนะ สูตรตอง บี นะออก ออกงวดที่แล้วนะตัวหลักก็เข้าสามหกนะครับ สูตรตอง เอ นะออกสามหก นะครับ ก็มีเลขหก ครับ คืองวดนี้ก็หกเจ็ดแปดหนึ่งสองนะ แนวทางที่สอง แนวทางที่สองนะฮะ ตอง A ก็คือเด่นตัวหลักนะหก เจ็ด แปด หนึ่ง สองครับ ถ้าหากไม่มานะฮะ สาม สี่ สามครับยิงกับสี่ห้าศูนย์ด้านล่าง ครับหากไม่มานี่คือตัวหลักต่อไปก็เป็น คนที่ติดตามประจำนะก็แคปหน้าจอไว้ดูเพื่อว่าจะได้ดูย้อนหลังไปได้นะ งวดที่แล้วก็เก้าศูนย์สองสามก็มานี่สามหกงวดนี้ก็ได้ตัวเดิมนะฮะ เก้าศูนย์สองสาม เก้าศูนย์สองสามถ้าไม่มานะฮะ แปดสี่ห้า แปดสี่ห้ายิงกับ เลขหนึ่งนะครับ เอาตัวรองมาไว้ตรงนี้ก่อนนะสามสี่นะฮะ ตัวตองเอสามสี่สามห้า สามศูนย์นะฮะ ส่วนตอง บี ก็เป็นแปดหนึ่งฮะแปดหนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งฮะ ตัวรองนะครับส่วนตัวหลักชนเลขสอง สองตัวเดียวนะชนเลขสอง เอามาไล่เลยฮะสองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสาม สองสี่สองห้าสองหก สองเจ็ด สองแปดสองเก้านะครับ ตัว ตัวไม่ใช่ตัวชนก็มีหกเจ็ดแปดนะ หกเจ็ดแปดหนึ่งนะฮะ ด้านบนด้านล่างคือเก้า เก้าศูนย์สาม จับคู่เลยประกบหกเก้าหกศูนย์หกสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดสาม หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามนะฮะ นี่คือชุดตัวหลัก ตัวหลักไม่มาทั้งสองสูตรสูตรหนึ่งสูตรใดรวมอยู่ในนี้ครับ เป็นชุดสำรองนะนี่คือชุดหลัก ครับ ต่อไปก็ จะนำ แนวทางที่หนึ่ง แนวทางที่หนึ่งที่ที่ทำไว้นะฮะ มาชนกัน ครับ ศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์แปด สองศูนย์ครับ สองหนึ่ง ไม่มีนะครับ ไม่ใช่นะสองสี่ครับประธานโทษสองสี่ครับ มีครับ ต่อไปสองเก้ามีครับ สามศูนย์ มีครับ ไปสามหนึ่ง มีครับต่อไปสามห้ามีครับ ต่อไปสามเจ็ดครับ มีครับ สามเก้า ไม่มีครับสี่หนึ่งครับ สี่สองครับ มีครับ สี่เจ็ด ไม่มีหกศูนย์มีครับ หกสองมีครับ หกเก้ามีครับ ต่อไปแปดศูนย์มีครับ แปดหนึ่งครับ มีครับ ต่อไปแปดห้า ไม่มีครับเก้าสองมีครับ เก้าเจ็ด มีครับ แนวทางที่หนึ่งบวกบวกสองครับ ศูนย์เจ็ดนะฮะ ศูนย์แปด สองศูนย์ สองสี่สองเก้าครับ สามศูนย์ครับ สามหนึ่งสามห้า สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง หกศูนย์หกสอง หก เก้าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสอง เก้าเจ็ด ห้าสิบสิบห้า สิบแปดชุด ตรงฮะ อันนี้ก็จะแลกกันไปเลยนะฮะเพราะว่าจะนำสูตรห้าตัวนะฮะ ดีที่สุดนะฮะสูตรห้าตัวที่ดีที่สุดครับ เพื่อจะหา ชุดเด่น วงกลมสุดท้ายนะ ฮะ อันนี้ตัวแดงคือตัวไม่ไม่มาด้วยกันนะฮะอันนี้คือตัวเด่นนะตัวหน้าห้าตัวตัวนี้ก็คือเศษตัวนี้ก็คือไม่มาด้วยกันนะ เริ่มจนศูนย์เจ็ดก่อนฮะ มีดับนะฮะไม่มีครับศูนย์แปด มีดับนะฮะคัดออกไป คือไม่ใช่ตัวดับฮะเพื่อการเผื่อมันผิดนะฮะก็ขีดเพื่อจะให้เน้นตัวตัวไหนเน้นนะฮะ ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดศูนย์ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ตัวเน้นนะมัน ต่อไปสองศูนย์ มีครับ สองศูนย์ ศูนย์สอง ต่อไปสองสี่ครับ สองสี่ไม่มีครับสองเก้า สองเก้าก็ไม่มีสามศูนย์ มีครับ แต่ไม่แต่ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับในในจำนวนสิบแปดตัวนี้ เอาทั้งหมดนะอันนี้เพื่อจะคัดตัวเน้นๆนะครับ เพื่อตัวตัวเน้นๆนะต่อไปสามหนึ่งครับ ก็ไม่มีตัดสามห้าครับมีครับ สามห้านะต่อไปสามเจ็ด สามเจ็ดก็ไม่มีต่อไปสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่งก็ไม่มีนะสี่สอง สี่สองก็มีหกศูนย์ ศูนย์มีนะครับ ศูนย์หกสอง ตัดออกไปนะหกเก้า ต่อไปแปดหนึ่ง ไม่มีนะครับเก้าสอง ไม่มีเก้าเจ็ด ไม่มีครับ อันนี้ในกรอบนี้ทั้งหมดครับ คัดไปด้านล่างนี้ก็คือเคลียร์จากเลขเด่นห้าตัวสุดท้ายแล้วได้ชุดเด่นที่สุดนะ ศูนย์เจ็ด สองสี่สองเก้า สามหนึ่ง สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง แปดหนึ่งนะ เก้าสอง เก้าเจ็ดครับ เก้าสองเก้าเจ็ดนะ ตีนี้กรอบนี้ทั้งหมด ไม่ได้ถูกตัดออกไปเอาเลขห้าตัวมาเคลียร์เพื่อให้ตัวเน้น กรองเหลือ เลขเด่นๆที่สุดนะชุดเด่นที่สุด นะครับ อันนี้เรามาดู ไอ้สูตรสี่ตัวนี้ นะสี่ตัวนี้ก็คือ เดินมาโดยตลอดยังไม่ผิดเลย นะ เก้าศูนย์สองสามท่านผู้ชมลองย้อนไปดูในสูตรนี้ที่ทำเอาไว้ ในงวด ก่อนๆนะที่ทำให้ดูแล้วสืบเนื่องมาถึงงวดนี้ทำสถิติไว้ในเก้าศูนย์สองสามงวดที่แล้ว ก็ ออกสามหกมีสามนะฮะ นี่เก้าศูนย์สองสามนี่จะมาดูที่มีไหม เก้าศูนย์สองสาม ครับ เก้าศูนย์สองสามนะ อันนี้ทั้งหมดไม่ได้ถูกตัดเคลียร์ด้วยห้าตัวเพื่อจะคัดกรองมาเหลือสุดท้ายนะ เหลือวงกลมสีแดงนะครับถ้าเก้าศูนย์สองสามมานะยังไม่ผิดเลยงวดนี้มาอีกสักงวด จะเอแน่นอนครับ ศูนย์เจ็ดสองสี่สองเก้าสามหนึ่งสามเจ็ด สี่สองเก้าสองเก้าเจ็ด ครับเป็นชุดตรงผิดเป็นผิดถูกเป็นถูก ก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านสำหรับที่อุดหนุนนิตยสารจุกบางจากมากว่าสามสิบปีแล้วนะฮะ ก็ยังอุดหนุนได้เหมือนเดิมช่วยกันอุดหนุนเพื่อ เป็นกำลังใจของคณะผู้จัดทำด้วยมีวางแผง นะมีวางแผน ตามแผงหนังสือทั่วไปนะ หรือที่หน้ากองสลาก ก็มีขายนะครับหรือจะเลือกที่ Shopee Lazada ก็เลือกไปค้นหาดูนะเลือกซื้อได้ฉบับ ละยี่สิบบาท เงินยี่สิบบาทออกไปนะเงินแสนเงินล้านก็อาจจะเข้ามาแทนที่ครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม